สวัสดีครับ ผม มิว JUST GO Channel ครับ หลังจากที่ไม่ได้ออกทริปมา นาน วันนี้เดี๋ยวเราจะไป road trip กัน ที่ ช่องเย็นนะครับ จังหวัดอะไรกำแพงเพชรนครสวรรค์ ก็ ไปลอง test drive ด้วยครับว่า หลังจากที่เราอัพ ลูกไปแล้ว สเต็ปห้าสามใช้งาน จะวิ่ง ดีขึ้นไหม แล้วก็จะประหยัดน้ำมันขึ้นไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไป test กัน ไปครับ เตรียมตัว backpack ไปแบบง่ายๆครับวันนี้ ตอนนี้เป็นเวลา ตีห้าสิบห้านะครับ เดี๋ยวเก็บ เตรียมสัมภาระก่อน โอ้ย อันนี้ก็คือสัมภาระของเรา นะครับ หมวกสองใบไปคนเดียว อันนี้ผมเอารถใส่ รถตู้มา เพราะว่าบ้านพี่ชายอยู่ในตัวเมือง ผมอยู่ นอกเมืองนะครับ ผมอยู่ ซอยสิบสอง จุดสตาร์ทก็สตาร์ทกันที่ ตัวเมือง ลพบุรี แล้วเดี๋ยวจะมี มังกี้ ไปด้วยอีกหนึ่งคัน มี Exciter สองคันนะครับ ตัวใหม่ตัวเก่า เป็นรถของพี่ชายคนโต แล้วก็น้องชายคนเล็ก ส่วนเราขับ พี จี วัน ครับ เท่ๆอย่างเราต้องขับ พี จี วัน ครับ รถแรงไม่กลัว กลัวไม่อึด นี่ ขาดไม่ได้ ปั๊มลม ยางใน เพราะว่า พี จี วัน ชอบรั่วบ่อย อันนี้เราก็เตรียมไป แต่เครื่องมือไม่ได้ไปนะครับ เดี๋ยวไปหา ร้านหาไอ้นี่เอา หาอู่เอา ไปเที่ยวแบบง่ายๆครับ ไม่ต้องมีอะไรเยอะ แค่ออกไปขับรถเล่น ตึ๊ดตึ๊ด รองเท้าก็เช่นกัน รองเท้าก็แบบ แห้งไว โดนน้ำได้ ช่วยกันดู คลิปด้วยนะครับ อย่าเพิ่งกอนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ผมขาดอีกแค่ สามร้อยชั่วโมงก็จะผ่านกฎนะครับ ในปีนี้ <laughs> หลังจากที่ ทริปภูทับเบิกก็ไม่ได้ไปไหนอีกเลย เพราะว่าจัดการปัญหา ชีวิตเรื่องรถตู้อะไรด้วย รีบทำให้มันเสร็จ พอรถซื้อมาก็ตอนแรกจะมาทำรถบ้านแล้วก็ ไม่ได้ทำล้มพับโครงการไป แอร์พังนู่นนั่นนี่พังภายนงภายในก็ยังไม่เสร็จก็เลย พยายามรีบทำ พอครับ แค่นี้ ออกเที่ยวได้ Let's go <laughs> ไอ้ไร จำกูไม่ได้เหรอ นี้ น้ำมันหมดวะ ตอนนี้เท่าไหร่ หกพัน แปดร้อยสิบเก้ากิโล เดี๋ยวมาดูที่ว่าทริปนี้จะใช้น้ำมันไปเท่าไหร่ กี่ลิตร โอ้ย พลังห้าสาม อี เป็นไง ได้ใช้
ร้อยยี่สิบสแกน
อี
นู่น อันนี้เท่าเท่าไหร่นะจ๊ะเต็ม
เต็มครับ ตอนนี้ในตัวเมืองลพบุรีนะครับ ก็มีการทำ ถนนนะครับ เส้นหน้าราชภัฏนะครับ เข้าไปถึง ปาง สามยอดนะครับ ก็ใครมาก็ขับกันช้าๆนะครับ ผมนี่ บิดไปหมวกกันน็อกกระเด็นร่วงไปแล้วครับ สรุปแว่นแตกไปอันหนึ่ง ต้องขอบคุณคุณลุงเลยนะครับ ที่เก็บหมวกกันน็อกให้แล้วก็ แว่นตามาให้ แต่แว่นตามันแตกไปแล้วครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมย้อนกลับไปเอาเชือกก่อน
โอ้ครับ ช่องเย็น กำแพงเพชร ขี่รถเล่น ครับ
ไปครับ ออกเดินทางกันต่อ
เมื่อกี้แวะอำเภออินไปหาอะไรกินแบบ local ไม่มีอะไรแดกด้วย กี่โมงแล้ว หกโมงครึ่ง อยู่สิงห์บุรี ฮะ สิงห์บุรีอะอินบุรีไง
ตรงนี้เราแวะปั๊มกันก่อนนะครับ ตอนแรกกะว่าจะหาข้าวกินแล้วก็จะโทรถามน้องชายคันนะครับว่าตอนนี้ถึงไหนแล้วเดี๋ยวนัดเจอกันนะครับ พอดีว่าร้านข้าวยังไม่เปิด ตอนนี้ผมก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดชัยนาทแล้วครับ เดี๋ยวไปเจอน้องชายกันที่ ก่อนเข้านครสวรรค์ เพราะว่าน้องชายมาจากทางเส้น อำเภอสันนะครับ หันคา ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงนั้นเลยนะครับ แล้วก็ไปกินข้าวพร้อมกัน
แล้วเขายามาฮ่าหมดฮัลโหลอะไรเนี่ย
เออ ไม่เข้าพวก ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงยี่สิบห้า ถึงไหนแล้ว
ยามาฮ่า
อะไรวะ นครสวรรค์ วันนี้ขึ้นช่องเย็นนะครับ สี่คัน อะไรเนี่ย รถอะไรเนี่ย รถอะไรไม่เข้าพวก
ถึงจุดนัดหมายเป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้น้องชายก็มาถึงแล้วนะครับ เอามังกี้ไป
ทำไมเจไม่เลี้ยง ฮะ ข้าวแป๊บครับ สองร้อยโลถึงช่องเย็น แดแด แ
โอ้โห มาแต่ละคันละคันนี่แรงกันทุกคันครับ สงสัยลูก ห้าสาม จะเอาไม่อยู่นะครับ เพราะว่า รู้สึกว่ารถนะครับ มันมีกำลังนะครับ ขี่สนุกขึ้นไปได้นะครับ แต่เพียงแต่ว่า เหมือนความเร็วมันจะไปตันอยู่ที่ประมาณ ร้อย ร้อยสิบ นะครับ แล้วก็ เหมือน เหมือนมันตัดอะครับ จริงๆรถถ้าสมมุติรถสเตอร์ลง รถน่าจะไหลไปได้ต่อนะครับ แต่ว่าอันนี้เราก็มาออกทริปเพื่อลองดูประสิทธิภาพนะครับว่า เราควรจะอัปเกรดอะไรเพิ่ม หรือว่าเราจะทำยังไงให้มันขับอยู่ในเฉลี่ยความเร็วที่เราต้องการได้นะครับ
อ๋อกรีดเหรอ
และแล้วเราก็ถึงจังหวัดกำแพงเพชรแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องหาอู่นะครับ ตั้งโซ่หน่อยพอดีรถโซ่หย่อนไม่ได้ตั้งมาจากบ้าน แล้วรู้สึกมันจะหย่อนขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้มังกี้ก็ เหมือนมีอาการแปลกๆนะครับ น้ำมันหยดหรืออะไรนี่แหละ เดี๋ยวไปจอดเช็ครถกันตรงนั้นก่อนนะครับ
เติมออยเปล่าดูดิเนี่ยร้อนๆเนี่ยกำลังออก ไม่ใช่ออยเนี่ยมันเลือดแบบ เอ็กซ์
มารถกูวาวกรีดแล้ววะ ฮะ
เซนเซอร์นี้หรอวะ
ตั้งโซ่แป๊บ โซ่หย่อน
เลยภาษาอยู่
หย่อนมาก ตอนนี้ก็อยู่ จังหวัดกำแพงเพชรแล้วนะครับ เหลืออีกกิโล ฮะ ใครเปิดแมปมั้งอะได้เปิดแมปปะ เหลืออีกกิโลวะเนี่ยกำแพงเพชรอะเอ้ยช่องเย็น
อีกร้อยโล
ฮะ
โทษทีครับพอดีผมมาธุระด่วนต่างจังหวัด
อีกร้อยเลยเหรอ
ถึงไม่เป็นไร เนี่ยแต่ไอ้นั่นน่าจะติดน้ำมัน
เก้าโมงยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวตั้งโซ่ก่อนนะครับ แล้วไปกันต่อ
ตอนนี้เราก็ถึงกันที่หน้าอุทยานนะครับ อุทยานแห่งชาติแม่วงนะครับ ก็เดี๋ยวจ่ายค่าธรรมเนียมกันก่อนนะครับ รถมอไซค์นี่น่าจะคันละหกสิบบาท ประมาณนั้น เพราะว่าไม่แน่ใจไม่ได้มานานแล้วหลายปี
ตอนนี้เราก็ ชำระค่าบริการค่าขึ้นนะครับ รถมอเตอร์ไซค์คันละหกสิบบาท เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ อากาศเริ่มดีแล้ว เดี๋ยวไปดูดิว่าวันนี้ข้างบนจะกี่องศา
ตอนนี้เราก็ถึงกันที่นะครับ จุดลงทะเบียนนะครับ ก่อน ขึ้นอุทยานนะครับ เพราะว่าใครมาก็ต้องมาลงทะเบียนที่นี่นะครับ
นี่ก็ถึงแล้วครับอุทยานแห่งชาติเขาแม่วง
ตรงนี้จะเป็นจุดที่เอาไว้ คนที่มาเดินป่านะครับ เดินเทรลแล้วก็ ตรงนี้มีลานกางเต็นท์นะครับสามารถนำเต็นท์มากางได้นะครับ
กี่กิโลอะมาร์คถึงถึงจุดชมวิวอะ
แล้วก็จะมีค่าที่พัก มีข้อมูล
ฮะ
ต่างๆนะครับเวลาที่เข้ามาที่นี่นะครับ
อีกกิโลถึงจุดชมวิว
ก็เดี๋ยวเรา แวะกินข้าวกันตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่า
อันนี้บอกว่าที่ว่าที่ว่าเขาไปเดินป่านะเดินป่าโมโกจูอะไร
ข้างบนไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรกินไหมก็เดี๋ยวกินข้าวกันตรงนี้ไปเลยนะครับ
อืม
แล้วก็ไปเดินขึ้นภูสวรรค์กันนะครับ
เออใช่วันนี้มีลูกค้านัดมาคนหนึ่งผมก็ทักไปบอกมันว่า
เอา
ผมมาต่างจังหวัด
พริกอ่อนไก่ครับ
เออมันก็บอกว่าเดี๋ยวมาใหม่พรุ่งนี้ น่าจะทำรีโมท
อะไรพี่
เมื่อวานได้สามร้อยทำกุญแจหาย
ได้ครับ
วันก่อนได้สองร้อย เปิดรถคันหนึ่ง แล้วผมจะอยู่ทำไมพรุ่งนี้
แนะนำอะไรครับ ไหมอะ อ๋ออย่างไรก็เป็นขอเป็นกะเพราหมูสับแห้งๆอะครับ
ใช่ เออแต่ถ้าโรงงานอะมันก็เหมือนแบบว่าใครพิมพ์มาก็เจอเรา
สองจ้า
ครับผม เดี๋ยวแวะกินข้าวกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันต่อ
นี่ผมไม่ไม่ผมผมขี้เกียจยอมอะ มันมีมันมีเครื่องมันมีเครื่องก๊อปชิปอะ
โมโกจู
เดี๋ยวเรามาสรุปค่าน้ำมันนะครับ กับทริปรถเล็กนะครับ แล้วก็เป็นสเต็ปลูก ห้าสิบสาม นะครับ การไปช่องเย็นในครั้งนี้นะครับ ผมได้เติมน้ำมันไปทั้งหมดนะครับ ห้าร้อยสี่สิบสาม บาทนะครับ ก็เท่ากับว่า หลังจากที่เราไปออกทริปทับเบิกมา อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันผมว่ามันประหยัดลงนะครับ ตอนที่ไปทับเบิกผมใช้ความเร็วนะครับ ล็อกคันเร่งร้อย ร้อยสิบตลอดนะครับ ไหลบ้างไม่ไหลบ้างครับ แต่รถมันตันอยู่แค่ที่ร้อยหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็ยังไม่ได้อัพสเต็ปสเตอร์หรือลดสเตอร์ลงนะครับ หลังจากผลทดสอบนะครับ
การวิ่งทริปครั้งนี้นะครับ ทำให้รู้ว่ารถกินน้ำมันน้อยลงนะครับ จากโลละบาทก็เป็นโลละ แปดสตังค์นะครับ ประมาณนั้นครับ ก็ ค่าใช้จ่ายคร่าวๆก็มีกินข้าวบ้าง กินขนมกินกาแฟบ้างอะไรบ้าง หนึ่งพัน บาทครับ ไม่ไม่เกินครับ ประมาณนี้ครับผม
เพลงนั้นนะ
ก็เดี๋ยวเราไปชมวิวชมทิวทัศน์กันต่อนะครับ เดี๋ยวหลังจากไปเดินขึ้นภูสวรรค์แล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปน้ำตกคลองลานอีกทีนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดรับชมติดตามคลิปไปเรื่อยๆนะครับ ดูวิวดูบรรยากาศไปนะครับ เผื่อใครจะตามรอยนะครับ ไปขี่รถเล่นกันครับ กับพี่น้องชวนเพื่อนชวนใครก็ได้ครับ หรือใครชอบไปคนเดียวก็ไปง่ายๆครับ เส้นทางสบายแล้วก็สวยอากาศเย็นนะครับ ธรรมชาติดีนะครับผม
ร้อน
ยัง
ใส่ถั่ว เฮ้ยล้ม
ไอ้เหี้ยเลนไปกันมั้งน่ะ
เออ เอาช็อตนั้นนะเอาช็อตที่เอียงอะ cap cap ช็อตตอนที่เอียง
เหี้ย พี่เปิ้ลเพิ่งเบิกให้เนี่ยเนี่ย
อะไร
เลนหน้า หกร้อยเท่าไหร่หกร้อยแปดสิบ ไอ้เปิ้ลมันทำอะไรเปิ้ลมันปัดตกไง เร็วเลย
แล้วถ้าวันนี้แตกนี่ต้องหารสี่ไปเลย
หารซี่ดิ ทำไมอ่ะ
รับผิดชอบร่วมกัน
เออ
จะเอาผ้าไปละไม่เอาไม่ต้องผ่าเออ
เร็วหนึ่งสองสาม
อะไรทำไมนะ
ไม่ต้องกดเลย
เอาสองสาม
ไปเรียบร้อยบอลชัดหน้าเบอร์
และดูเบงไอกินเนี่ย สุดยอดเมื่อคืนเมื่อ เมื่อคืน
อะไร
เมื่อคืนก็นอนนอน
ไหน
มีคลิปป่ะ
อ๋อ
เราต้องถ่ายสารคดีดิ
นี่เราจะลุยป่ากับโจโฉ
นี่ไง
ไปครับ เดี๋ยวนี้เราจะ ขึ้นยอดโมโกจู
ใช่ภูสวรรค์
ฮะ
ภูสวรรค์
ภูสวรรค์ไง ไปโมไปโมโกจูปะล่ะ ขับรถ ขับรถห้าชั่วโมงเพื่อมาเดินขึ้น ขึ้นเขา ไหนใครบอกอากาศสิบเจ็ดองศา ตอนนี้จะเป็นฮีทสโตรก
แอคเลย แอปเอา
ที่นี่ภูสวรรค์ เราลงจากช่องเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เดินทางไปที่น้ำตกคลองลานกันต่อนะครับ เห็นว่าวันนี้มีน้ำเยอะมากนะครับ น่าจะสวยนะครับ แล้วก็เป็นวันหยุด ต่อเนื่องนะครับ วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีคนเยอะนิดนึงนะครับผม นี้เราก็เข้ามาถึงอุทยานนะครับ น้ำตกคลองลานแล้วครับ ก็เดี๋ยวแวะปั๊มตานิดนึงครับ พอดีพี่ชายไปซื้อสมุดปั๊มตาอุทยานมา สงสัยจะได้ไล่เก็บอุทยานกันอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีคลิปมาเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามและรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์กัน แล้วก็พูดคุยกัน แล้วก็ เดี๋ยว คลิปหน้าเราจะมีไปไหนต่อก็ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่น้ำตกคลองลานนะครับ หลังจากที่ไม่ได้มา
ฮัลโหล
กี่ปีแล้วเนี่ย สิบห้าปี
อยู่คลองลาน
ประมาณ สิบห้าปี
ขึ้นไปภูสวรรค์นะ
เปลี่ยนแปลงไปเยอะ
พี่เมลกับพี่เมียถึงแต่กูนั่งอยู่ตรงเกือบจะยอดอะไอ้ตรงที่วิวสวยๆเดินขึ้นไปแล้วก็
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
เบอร์กามอส
ไม่มีเหรอ
เจมส์อย่างขา
ไม่มีเหรอ
ไม่มี ไม่มีเลย
อะไรวะนะ เอ๊ะมันสวนสนุกนะตรงนั้นนะ
มันน่าจะเป็นไอ้สไลเดอร์หรือเปล่า
อืม อลังการมากเลย โอ้ สวยมากเลย สวยมากเลย อากาศวันนี้น้ำเยอะก็ สวยแบบนี้เลย มาก็น้ำไม่เยอะนะ